ใช่
โอ้อะก็ว่ากันไปเรื่องชุมนุมนะคะแต่ว่าช่วงนี้เราจะมาฟังความเห็นของอาจารย์ยุทธพรอีกครั้ง
อืม ครับ ครับผม
นะจากกรณีหลังการอภิปรายมา2วันเนี่ย
ครับได้อะไรกันบ้างนะ
อาจารย์มองยังไงบ้างนะคะตอนนี้รองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
<laughs> ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมผ่านไปแล้วนะครับมันดีขึ้นมั้งไหมอาจารย์หรือว่ามี
ครับ
อ่า
ทางออกบ้างไหมเนี่ยนะฮะบ้านเราเนี่ย
ผมยังไม่เห็นนะฮะว่าจะมีแนวทางในการที่จะใช้กลไกของรัฐสภาตรงนี้เนี่ยในการที่จะไปแก้ปัญหานะครับในทางการเมืองได้สักเท่าไหร่นักนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่ในภาวะที่เรียกว่า
<laughs> นั่นน่ะสิ อืม อืม ครับ
เมืองนอกสภาก้าวหน้าแต่การเมืองในสภาล้าหลังนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ
อืม
อ๋อ
เป็น สภาวะอย่างนี้เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นนะฮะว่า
ครับ
กลไกของระบบรัฐสภาเนี่ย มันก็ยังมีจุดอ่อนมีข้อบกพร่องอยู่นะครับอย่างเช่นเรื่องของการที่
ครับ
การทำงานของรัฐสภาเนี่ยก็ต้องอยู่กับกรอบของกฎหมายนะครับ
อืม
เช่นเรื่องรัฐธรรมนูญนะเช่นเรื่องข้อบังคับการประชุมต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วเราก็เห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลาการประชุมต่างๆเนี่ยมันก็ถูกตีกรอบโดยบทบัญญัติในมาตรา 165 นะซึ่งเป็นบทบัญญัติในมาตราที่ขอเปิด
อืม
สมัยวิสามัญครั้งนี้นะที่เขียนเอาไว้ว่ารัฐมนตรีนั้นเนี่ยจะขอหารือนะครับในกรณีมีปัญหาการบริหารและการแผ่นดินนะฮะโดยฟังความเห็นของสสสวนะครับ
ครับ ครับ
และนำไปสู่การไม่ลงมติด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะชี้เห็นได้ว่าการทำงานตรงนี้ก็คงจะไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้มากนักนะ
อืม
อืม
นอกจากอาจจะมีการตั้งคณะกรรมการ
ครับ
อืม
หรือกรรมาธิการได้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นข้อจำกัดที่นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าประสิทธิผลของระบบรัฐสภานะฮะ
อีกแล้วอืม อืม
อืม
ส่วนประการที่2คือว่าระบบรัฐสภานั้นเนี่ย จะมีความมั่นคงแข็งแรงได้เนี่ยฐานสำคัญคือพรรคการเมืองนะครับจะต้องสามารถ
ครับ
เชื่อมต่อกับประชาชนหรือว่าเป็นพรรคที่มีฐานมาจากมวลชนได้
อืม
นะคราวนี้พรรคการเมืองของประเทศไทยเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าการเชื่อมต่อนะครับกับประชาชนเนี่ยมันยังไม่เห็นภาพตรงนั้นที่ชัดนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
การจะเป็นเครื่องมือในการสะท้อนนะครับถึงปัญหาต่างๆเนี่ย
ครับ
เข้าสู่สภานะครับหรือว่าเป็นการนำสิ่งที่บรรดากลุ่มผู้คนนะประชาชนในทุกๆกลุ่มทุกฝ่ายเนี่ยนอกสภาเนี่ยมาเชื่อมต่อเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ยาก นะดังนั้นเนี่ยเราจึงเห็นภาพของการพูดคุยกันของคนเฉพาะบางกลุ่มนะฮะเช่นสส
อืม ครับ
รัฐบาลสสฝ่ายค้านสวอะไรต่างๆเหล่านี้นะหรือคณะรัฐมนตรีก็จำกัดวงเพียงแค่คนเหล่านี้นะและประการที่3ก็คือโครงสร้างของระบบรัฐสภาชุดนี้เนี่ยมันมีความบิดเบี้ยว
อืม ครับ
นะซึ่งความบิดเบี้ยวตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นผลนะครับมาจากรัฐธรรมนูญปี
อืม
2560 เนี่ยครับ
ครับ
ที่ทำให้เกิดสว250
อืม
ใช่
นะตามบทเฉพาะกาลนะฮะและสวตรงนี้เนี่ยคือนอกจากจะทำหน้าที่ตรวจสอบกับรัฐบาลแล้วเนี่ยอีก
อือฮึ
อืม
ด้านหนึ่งก็ทำหน้าที่ถ่วงดุลนะกับฝ่ายนิติบัญญัติด้วยกันเองนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งก็คือสสที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเสียงของพี่น้องประชาชนที่ส่งผ่านการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้สามารถจะใช้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์เพราะก็มีสวอีกส่วนหนึ่งที่มาจาก ศาสนาเนี่ยมาถ่วงดุลอยู่
อา
อืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือปัจจัยที่ทำให้การเมืองในระบบรัฐสภาเนี่ยมันก้าวไม่ทัน
ค่ะ
ครับ
นะกับการเมืองนอกสภานั่นเองครับ
อืม อืม
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าหลังจากนี้หลังจากหารือ2วันไปเนี่ยมันได้คำตอบมาคือการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์มา
ครับ
อาจารย์มองว่า
ครับ
การเมืองนอกสภา
อืม
จะไปในทิศทางไหนมันจะเบาลงไหมคะ
มันจะเบาไหมอืม อืม
คงไม่ได้ช่วยอะไรครับ
อืม
อืม
ใน
ไม่ได้
ไม่ช่วย
คณะ
ช่วยนะ
อะไร
กรรมการเนี่ย มันล้าหลังแล้วก็มันก็เชยมากแล้วนะครับเป็นสิ่ง
อืม
อืม
ที่เราก็ทำกันมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับแล้วก็แม้กระทั่งหลังเหตุการณ์อย่างเช่นพฤษภาปี53เนี่ย
ใช่ อืม
ก็มีคอป
อ่า
คือก่อนหน้านั้นก็มีกรรมการอีกมากมายหลายชุดนะแล้วก็บทสรุปของกรรมการเหล่านี้ก็จะจบออกมาด้วยการไปฟังความเห็นนะสรุปจัดทำเป็นรายงานนะฮะเก็บเข้าห้องสมุดอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะก็จะเป็น
อืม ครับ ไม่ได้ใช้ประโยชน์หน้างาน
ในรูปแบบนี้ไม่ได้ใช้อะไรได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยครั้งนี้ก็คิดว่าจะเป็นในลักษณะคล้ายๆกันนะแล้วนอกจากนี้เราก็เห็นได้ว่าการที่จะดึงเอา
อืม
ตัวแทนนะจากแต่ละฝ่ายเข้ามาเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
ครับ
อืม
เพราะเป็นเวทีที่จัดโดยรัฐนะกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็มองว่าเขาก็ไม่อยากจะเข้ามานะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ในขณะเดียวกันเนี่ย เวทีดังกล่าวเหล่านี้ถามว่าเราจะไปดึงใครซึ่งในวันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็ประกาศว่าทุกคนคือแกนนำ
อืม
นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือถึงเราจะไปดึงคนที่มีบทบาทนำมาก็เถอะนะถึงเวลาแล้วเนี่ยเขาจะสามารถไปปรับจูนนะครับหรือไปพูดคุยนะจากบรรดาข้อเสนอข้อคิดอะไรในวงของคณะกรรมการเหล่านี้กับมวลชนได้หรือไม่ นะแล้วมวลชนจะฟังเขาหรือเปล่านะเพราะวันนี้
อืม ครับ
อืม
สถานการณ์มันเข้าใกล้ภาวะที่เป็นการเมืองแบบมวลชนเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
ที่ผมใช้คำว่ามวลชนาธิปไตยนะก็
ชนาธิปไตย
อืม
คือว่าเป็น
อืม
อาจารย์เคยพูดคำนี้
มวลชนาธิปไตยคือเป็นการที่มวลชนนั้นเนี่ยจะขับเคลื่อนกันเองแล้วนะครับซึ่งถ้ามันถึง
อืม อืม
อืม
สถานการณ์มันแน่นอนว่ามันไม่เป็นผลดีแน่เพราะยิ่งทำให้การพูดคุยเนี่ยมันจะยิ่งเป็นโอกาสที่ลดน้อยถอยลง เพราะทุกอย่างมันจะกลายเป็นเรื่องของมวลชนอะไรต่างๆซะมากกว่านะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่วันนี้มันก็อาจจะเป็นข้อจำกัดสำหรับกรรมการนี้ที่ตั้งขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วเรื่องที่นายกบอกว่าจะพยายามทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่าน3วาระภายในเดือนธันวาคมนี้มันเป็นไปได้ไหมอาจารย์
อืม
ครับ
อืม
คือความเป็นไปได้มีโอกาสสำหรับเรื่องของมาตรา 256 นะครับเรื่องวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างเดียวนะฮะ
อืม ฮะ
ส่วนตัวรัฐธรรมนูญฉบับเต็มแล้วไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ
อืม
อันนี้วิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา 256 เนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดขึ้นและ อันนั้นยังไม่เบ็ดเสร็จนะฮะหรือไม่เสด็จน้ำนะครับยังต้องไปทำประชามติด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
ใน 256 ใน
ครับอาจารย์ครับอืม
อาจารย์คะ
ยังอยู่ไหมฮะ
ครับ
เดี๋ยวขอ
อ่า
ครับ
อนุญาต
ครับ ฮัลโหลครับ
ครับผม
ค่ะสัญญาณขาดๆนิดนึงค่ะอาจารย์คะ
อืม นะฮะ
อ๋อครับครับ
ค่ะโอเคค่ะ
คือถ้าได้ก็คงจะได้ในมาตรา 256 ครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งก็คือวิธีการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะ
อ่า
อืม
ส่วนจะไปแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากนะครับ
อ
อืม
และคราวนี้การแก้
ื ม
256 นั้นเนี่ยมันก็ยังไม่สะเด็ดน้ำนะครับหรือยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะว่าในรัฐธรรมนูญมาตรา 26 กำหนดเอาไว้ว่าถ้าพูดถึงวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วต้องไปทำประชามติด้วยหลัง
อืม
อืม
จากสภาผ่านทั้ง3วาระและซึ่งนั่นหมายความว่ากว่าเราจะประชามติได้อะไรได้ก็ต้องประมาณปีใหม่นะครับ
ครับ
อืม
และหลังจากนั้นต้องนำไปสู่การตั้งสสรด้วยนะฮะแล้วก็
อืม
อืม
ไปได้สสรแล้วก็ต้นปีหน้าครับ
อืม
ดังนั้นเส้นทางมันยังอีกยาวพอสมควรเลยทีเดียว
อืม
นะแต่ถ้าเห็นไอ้ตัวร่างผ่าน3วาระเนี่ยเป็นไปได้ที่จะเห็นในเดือนธันวาคมนะครับ
อืมแล้วอาจารย์ก็มองว่าข้อที่น่าจะเป็นไปได้สุดก็คือเรื่องของมาตรา256ก็คือตั้งสสรในส่วน
อืม อืม
ครับ
นี้ที่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
ครับใช่ใช่ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับอย่างที่เรียนว่าสมบูรณ์คือต้องไปทำประชามติในทำประชามติก็นู่นแหละครับปีใหม่นั่นแหละกว่าจะได้เรียบร้อยนะ
อืม
อืม
ครับ
อืม
มองสองด้านนะฮะนายกก็บอกว่าถ้ากลาออกก็เหมือนเป็นการตัดช่องน้อยแต่พอตัวแต่ว่าทางด้านของ
อืม กลุ่มผู้ชุมนุม
น้องๆผู้ชุมนุมเขาก็บอกว่านะฮะก็ท่านนายกก็เลยก็เป็นปัญหา
ยิ่งนายกอยู่ยิ่งเป็นปัญหา
เออมันมองกันคนละมุมเลยรถไฟคนละบวนเลยอาจารย์
มองคนละมุม นั่นสิ
<laughs> ยังไงเนี่ยอืม
ใช่ใช่ครับคือวันนี้เนี่ยการประกาศถอยเนี่ยนะฮะปัญหามันอยู่นี้ครับมันอยู่ที่ว่าการถอยแต่ละก้าวเนี่ยก้าวของแต่ละคนไม่เท่ากันนะฮะ
ครับ อืม
อืม
อย่างกรณีท่านนายกท่านบอกท่านประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินให้เปิด
อืม
สภาวิสามัญให้
ครับ
เดินหน้าแก้ท่านก็ถอยแล้ว
อืม
นะแต่กลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าก็เขาต้องการให้ท่านลาออกนะเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันถอยโดยก้าวไม่เท่ากันเพราะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำในระยะสั้นก็คือการมีเวทีพูดคุยนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะทำให้ตรงนี้เนี่ยมันถูกทำให้ก้าวของแต่ละคนมันใกล้กันมากขึ้น
อืม
นะและเวทีในการพูดคุยตรงนี้ต้องไม่ใช่เวทีจากรัฐด้วยต้องเป็นเวทีจากภาคประชาสังคมนะครับ
อ่า อืมฮึ
แล้วกระบวนการในการพูดคุยเนี่ยมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ สามารถจะพูดคุยได้โดยมีกลไกที่หลากหลายนะครับอาจจะทั้ง
ครับ
บางเรื่องก็คุยในเวทีสาธารณะได้บางเรื่องอาจต้องคุยในเวทีปิดต่างๆเหล่านี้
อืม
นะและเมื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันตรงนี้คือแน่นอนมันแก้ปัญหาอะไรยังไม่ได้หรอกนะครับในขั้นที่หนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องการสร้างความเข้าใจร่วมกันซึ่งจะนำไปสู่การที่จะนำไปสู่ขั้นที่สองคือการแก้รัฐธรรมนูญ
อืม ครับ อืม
นะเมื่อถึงตรงนั้นก็ค่อยว่ากันนะครับอยากจะเขียนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญอะไรยังไงนะฮะจะเอาระบบเลือกตั้งแบบเดิมไหมหรืออะไรก็ไปว่าตรงนั้นสวจะยังไงก็ไปว่าตรงนั้นนะครับ
ครับ
แล้วจึงนำไปสู่ขั้นที่3มันคือระยะยาวๆเลยคือการสร้างประชาธิปไตยที่ตั้งมั่นเลยก็อันนั้นก็ไปว่ากันยาวๆนะแต่วันนี้ขั้นที่1กับ2ต้องเร่งทำนะก่อน
อืม อืม
อืม
ที่มันจะไปสู่การเมืองแบบมวลชนนะครับแล้วแม้วันนี้เนี่ยจะมีท่าทีจากท่านนายกรัฐบาลที่ชัดเจนในเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะตอบสนองต่อผู้ชุมนุมได้ไหมเพราะว่า
อืม นั่นน่ะสิ
อืม
สถานการณ์เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นเมื่อ 24 กันยายนแน่นอนเราไม่มาถึงจุดวันนี้แน่นอนนะครับ
อืม
อืม
แต่เมื่อ 24 กันยายนเนี่ย
อืม
เมื่อสภาไม่ได้รับหลักการเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยประเด็นนี้จะยังอยู่ในความสนใจของ
ใช่
อืม
ผู้ชุมนุมไหมนะหรือว่าจะถูกมองว่าเป็นการซื้อเวลา
อืม
อา
อีกหรืออะไรอีกต่างๆนะแล้วท้ายที่สุดก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรได้มากนักกับกระบวนการในการแก้รัฐธรรมนูญตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืมคือเหมือนผู้ชุมนุมส่วนใหญ่อาจจะไม่เชื่อใจไหมอาจารย์ใช้คำว่าไม่เชื่อใจรัฐบาลแล้ว
อืม อืม อืม
ซึ่งทำให้ action หลังจากนี้ไม่ว่า
ก็ มีส่วนฮะ
อืม
รัฐบาลทำอะไรเนี่ย
พูดอะไรเขาก็ไม่เชื่ออีก
ครับ
พูดอะไรเขาก็เหมือนไม่เชื่อแล้วงี้ไหมอาจารย์ตีความ
แล้ว อืม
ครับก็มีส่วนฮะมีส่วนครับเขาเรียกว่าความไว้วางใจ
ง่าย
ไว้วางใจ
ๆความไว้วางใจ
อืม
ครับใช่ใช่ครับ
อืม
อาจารย์ครับพูดถึงเรื่องของการจะหาเวทีในการที่จะเอาคนมาพูดจากันนี่วันนี้เนี่ยควรจะต้องเป็นองค์กรไหนฮะเพราะว่าภาครัฐก็คงทางนู้นก็คงก็ไม่เข้ามาแน่
เรื่องคณะกรรมการสมานฉันท์น่ะเหรอคะ
เออ คนที่จะเข้า มาดึงทั้งผู้ชุมนุมทั้งรัฐบาลมา
ครับ
ทุกกลุ่มคนกลาง
คุยกันเนี่ยฮะ ควรจะต้องเป็นใครฮะคนกลางเนี่ย ควรจะต้องเป็นใคร
ตั้งแต่ไม่สำเร็จ
อืม
อะไรไม่สำเร็จเลย และเป็นฝ่ายรัฐก็ไม่สำเร็จเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่อืม
ภาคประชาสังคมเช่นอาจจะเป็นมหาวิทยาลัยนะฮะ
เอออืม
แต่ว่าต้องไม่ใช่การสั่งการโดยกระทรวงหรืออะไรนะครับต้องเป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยเนี่ยขึ้นมาทำกันเองนะครับเพราะ
โดยภาครัฐเนอะอืม อืม
อืม
มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นองค์กรภาคประชาสังคมซึ่ง
อืม
ก็มีความพร้อมทั้งในแง่สถานที่บุคลากรในต่างๆนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยความขัดแย้งเนี่ยมันมีทั่วทุกภูมิภาคนะฮะแล้วมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นหน่วยที่มีอยู่ในระดับภูมิภาคด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นเวทีในการที่จะ
อืม
ใช้สำหรับการพูดคุยในแต่ละมุมแต่ละจุดต่างๆเนี่ยได้ โดยทั่วถึงอยู่พอสมควรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้น่าจะเหมาะที่สุดนะครับ
อืม2 วันที่ผ่านมานี่ดูเหมือนว่ารัฐสภาก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ใช่ไหมฮะอืม
ครับก็ไม่เห็นภาพอะไรที่ชัดเจนเลยนะครับ
อืม อืมนั่นน่ะสิแล้วพอแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เนี่ยอาจารย์มองภาพของน้องๆที่เคลื่อนไหวของม็อบเนี่ยมันจะ
ครับ
ขยายตัวกันขึ้นไหมหรือว่าจะชุมนุมกันอยู่อย่างเงี้ยเรื้อรังไปอย่างนี้หรือว่าจะทวีความรุนแรงขึ้น
คือตอนนี้
อืม
ทางออกเนี่ยมันออกได้ 2-3 ทางนะครับหนึ่งก็คือว่าอาจจะยืดเยื้อกันไปทั้งฝ่ายผู้ชุมนุมและรัฐนะฮะก็มีการดึงกันยืดเยื้อก็เป็นไปได้นะครับ
ครับ อืม ครับ
หรือสองอาจจะมีการถอยคนละก้าวเข้าสู่เวทีของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
นะหรือสามก็อาจจะไปสู่ภาวะการเมืองแบบมวลชน
อืม
นะก็คือมีมวลชนอีกขั้วอุดมการณ์หนึ่งนะครับขึ้นมาแล้วเกิดการปะทะกันของมวลชนอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
อืม อืม
ซึ่งนั่นก็อาจจะนำไปสู่ภาวะมวลชนาธิปไตยที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่
นั่นน่ะสิ ก็เริ่มเห็นแล้วเนี่ยนะฮะ
แล้วก็อาจจะจบ
อาจารย์
ด้วยเรื่องความรุนแรงใช่ใช่ครับ
อืม ก็เริ่มเห็นมีคนที่เห็นอีกฝากฝั่งหนึ่งก็เริ่มมาเป็นจุดเป็นหย่อมเป็นเรียกกันขึ้นมา
เราเริ่มเห็นแล้ว ครับ ครับ
บานมีดาราอะไรต่างๆท่านก็เรียกกลุ่มอะไรต่างๆท่านขึ้นมาผมกังวลอยู่ลึกๆนะอาจารย์ว่าเอ๊ะมันจะเป็นชนะธิปไตยแบบอาจารย์ว่าหรือเปล่าเนี่ยนะ
ครับ ครับ ก็มีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นนะฮะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยพอเข้าสู่ภาวะการเมืองแบบมวลชนแน่นอนการที่เราจะพูดคุยกันอะไรกันมันก็จะเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับแล้วโอกาสที่จะนำไปสู่ความรุนแรงเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะฮะหรืออาจจะออกทางสุดท้ายเลยทางที่4คือการรัฐประหาร
อืม ครับ
นะมันก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม อืม ทางแห่งรัฐประหารนี่ยังไม่ได้ปิดตายใช่ไหมอาจารย์ประเทศเรา
อ๋อยังครับยังครับยัง
<laughs> นี่ผมพูดไม่ได้จะเป็นก่อวอร์ดให้เขาทำนะแต่ว่าผมสอบถามมาเพราะว่าหลายครั้งหลายคราวเนี่ยเวลาที่ก่อนจะเกิดรัฐประหารแต่ละครั้งเนี่ยเอาไมค์ไปจ่อผู้ที่มีอำนาจต่างๆเขาบอกว่าไม่มีไม่มีมีแต่สุดท้ายมันก็มีก็มีก็มีตลอดเลยเนี่ยนะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดว่า มีสมมุตินะถ้ามีรัฐประหารในช่วงนี้เนี่ย
ครับ
เด็กจะยอมไหมมันจะเหมือนสมัยก่อนไหมที่พอมีรัฐประหารขึ้นมารถถังออกมาปุ๊บแล้วคนกลับบ้านเลย
อ๋อคง ยากครับ
แล้วก็กลับเป็นเอง
คงยากนะคงยากครับเพราะว่าอย่าลืมว่า
เที่ยวนี้คงยากใช่ไหม อืม
จุดยืนของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขามีอยู่ 2ข้อนะฮะ
อ่า ครับ
หนึ่งคือไม่เอารัฐประหารนะครับสองก็คือว่าไม่เอารัฐบาลแห่งชาตินะซึ่งนั่นอาจจะกินความถึงนายกคนนอกด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับ
อืม อืม ครับ
เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่คงไม่ง่ายแล้วอย่าลืมว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเป็นแค่วิกฤตการเมืองแต่มันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตคือซ้อนอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจด้วย
อืม ใช่
นะโดยเฉพาะยิ่งก็คือภาวะโควิด -19 นะครับที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะฮะ
โรคระบาดเศรษฐกิจ
ครับ
ผู้คนก็ยังไม่ได้ที่จะสบายกันขึ้นนะฮะเขาเองก็ แล้วก็ดูแล้วบางทีตอนนี้ไม่ใช่แค่ที่เป็นน้องๆหรือว่าวัยเด็กๆวัยรุ่นนะก็เริ่มมีผู้ที่วัยทำงานผู้ที่เขาเรียกว่าได้ปัญหาทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็เริ่มมาออกร่วมกับผู้ชุมนุมมากขึ้นด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับใช่ใช่ครับ
อืม อืม แล้วมันจะไปถึงไหนอาจารย์คาดการณ์หน่อยได้ไหมฮะ
ก็คงคาดเดายากครับ <laughs> คาดเดายาก้นะครับก็คงจะออกได้
โอ
3-4 ทางที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าคงเป็นสิ่งที่คาดเดายากเพราะว่าการเมืองยุคนี้เนี่ยเป็นการเมืองในยุคผันผวนนะครับหรือที่เรียกว่า disruptive politics นะฮะเพราะนั้นเนี่ย
อือฮึ ครับ
การที่จะมีทางออกที่ชัดเจนแน่นอนนะครับมันเป็นเรื่องที่ยากแล้วทุกอย่างมันพลิกเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเราเห็น กลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ของผู้ชุมนุมนะฮะก็จะเห็นว่าเขาก็มีการปรับเปลี่ยนรวดเร็วคาดเดายาก
ครับ อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้มันคือลักษณะของโลกในยุคผันผวนเลยนะครับ
อืม disrupt ปั่นป่วนกันไปหมดเนี่ยนะฮะ มีอันนึงครับอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ให้ความเห็นหรือว่าส่งต่อไปยังครอบครัวกันด้วยเพราะตอนนี้มันเริ่มมีเหมือนเป็นรอยร้าวระหว่างรุ่นระหว่างผู้เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายกับรุ่นลูกรุ่นหลานนะฮะที่อาจจะมีความเห็นต่างกันลูกหลานไปชุมนุมพ่อแม่ไม่ชื่นชมนักอะไรต่างเหล่านี้นะฮะแล้วก็อาจจะมีการระหองระแหงในครอบครัวจะบอกกล่าวเขาได้อย่างไรดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ คือสิ่งสำคัญที่สุดณวันนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าการมีความขัดแย้งในสังคมไทยเนี่ยมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างไปแล้วนะครับ
ครับ
มันถ่ายทอดลงสู่ทุกส่วนของสังคมนะฮะแม้กระทั่งในส่วนของ ครอบครัวก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นเนี่ย
อืม
การพูดกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับใช้วุฒิภาวะนะครับในการพูดคุยกันการติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณมีสติต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่นำไปสู่สถานการณ์ที่มันแย่ลงนะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งสำคัญที่จะต้องพิจารณาแล้วก็คำนึงถึงกันนะฮะในทุกๆคนนะครับ
ครับ ครับผมนะฮะวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับอาจารย์ครับเดี๋ยวมีโอกาส
ครับ
ได้มาพูดจากันอีกนะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับ